วันนี้ผมพามาชม Harley Davidson Nighster ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถเจ้าของเดียววิ่ง สามพัน กิโลเท่านั้น มากับสี Redline Red แดงแจ่มๆเลย ตามมาครับ โอเค เริ่มจากท่อเลย ท่อคันนี้ได้เป็นท่อ Fahrunn นะครับ เสียงเราๆลั่นๆเลย แล้วก็มีเบาะคนซ้อนมาให้เรียบร้อย จะขับคนเดียวหรือจะพาแฟนซ้อนได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มีแฮนด์แต่ง Harley Davidson มาให้เรียบร้อยแล้วครับ ขี่สบายยิ่งขึ้นนะ เพราะเป็นแฮนด์ยกสูงนะ แล้วก็ปลอกแฮนด์ซ้ายขวา Harley Davidson ดูสีใกล้ๆครับ Redline Red สีถังไม่มีริ้วรอย ใหม่กริบ อ่า ดูตัวเครื่องกันหน่อย เครื่องใหม่ๆกริบๆใสๆนะครับ โอเค ดูไฟหน้า ใหม่ๆ รถสภาพป้ายแดงใช้งานได้เลย บอกตรงๆ ดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันบ้างครับ ใหม่กริบ ใหม่ทุกจุด โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูเลขไมล์กันหน่อย โอเค เลขไมล์ สามพันหนึ่งร้อย กิโลเท่านั้น ทีนี้มาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ โอ้โห ออกเป็นลูกๆนะ โอเค สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าคันนี้ราคาเราเปิดไว้เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ด้านล่างและสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ